3 เทคนิคแก้ปัญหาภาษีก่อนที่สรรพากรจะตรวจเจอค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลการเสียภาษีเงินได้ครึ่งปีนะคะ ซึ่งเพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลธรรมดา จะต้องไปเสียภาษีกลางปีภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ วันนี้โค้ชนาก็จะมาให้ 3 เทคนิคนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับสรรพากรทีหลังนะคะ เทคนิคแรกก็คือ การจัดทำรายงานเงินสดรับเงินสดจ่ายให้ถูกต้องนะคะ พร้อมทั้งจัดเตรียมเอกสารรับเอกสารจ่ายด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ คุณทำธุรกิจขายของออนไลน์ มีโอกาสแน่นอนที่สรรพากรจะมาขอตรวจนะคะ เตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้นะคะ และทำให้สม่ำเสมอสรุปยอดทุกสิ้นเดือน จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาทีหลังกับสรรพากรนะคะ ส่วนเทคนิคที่ 2 ค่ะ ตรวจสอบให้มั่นใจว่ามีรายได้เกิน 1.8 ล้านไหมนะคะ จะได้ไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มให้ถูกต้อง เสียภาษีขายให้ถูกต้องด้วยนะคะ และเทคนิคที่ 3 ค่ะ เปรียบเทียบรูปแบบธุรกิจให้ดีนะคะ ว่าการเสียภาษีในรูปแบบบุคคลธรรมดากับในรูปแบบบริษัท อย่างไหนเสียภาษีน้อยกว่ากันนะคะ เริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้เพื่อที่คุณจะได้เสียภาษีน้อยนะคะ และจะได้จัดเตรียมเอกสารให้ถูกต้อง จะได้ไม่ต้องมีปัญหากับสรรพากรย้อนหลังเช่นกันนะคะ และนี่ก็คือความรักและปรารถนาดีจากโค้ชนาที่ปรึกษาบัญชีภาษีครบจบที่เดียวนะคะ ถ้าใครมีปัญหาบัญชีภาษีนะคะ คุณสามารถส่งข้อความมาใต้คลิปนี้ได้นะคะ โค้ชนาจะเข้าไปตอบทุกคำถามเลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะ อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบัญชีภาษีในรูปแบบธุรกิจขายของออนไลน์ ตอนนี้โค้ชนาก็มีคอร์สนะคะ คอร์สบัญชีภาษีอย่างง่ายสำหรับขายของออนไลน์นะคะ ใครสนใจตอนนี้ยังมีราคาพิเศษอยู่นะคะ ทักมาได้ที่ LINE แอดเลยค่ะ มีแอดข้างหน้านะคะ @lakkana ค่ะ @lakkana ค่ะ และคลิปนี้ก็มีประโยชน์มากนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วยกันเป็นผู้เสียภาษีที่ถูกต้องเป็น mastermind ที่ดีร่วมกันในการธุรกิจออนไลน์ของเราค่ะสำหรับวันนี้โค้ชนาลาไปก่อนแล้วนะคะ รักทุกคนมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ